ข่าวใหญ่มาแล้วครับทุกคนเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะครับ รถมือสองดอกเบี้ย 1% ตลอดสัญญา โอ้โห ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะฮะ ย้ำอีกทีก็คือตลอดสัญญา ดอกเบี้ย 1% แค่นั้นเอง และที่สำคัญนะ ดาวน์0 บาทด้วย วันนี้ต้องบอกว่าผมยกตัวอย่างมา 3 คันง่ายๆนะฮะเป็น 3 คันที่ให้ทุกคนได้ดูพอหอมปากหอมคอนะ คันแรกนะมาด้า2ราคาประมาณ 300,000 กว่า 1% ตลอดสัญญาดาวน์0 บาท นี่คันที่ 2 Honda Jazz นะครับปี 2020 ต้องบอกว่าหลายคนเริ่มซื้อเก็บกันแล้วนะ เพราะหายากมากคันนี้ต้องบอกเลยว่าขาวอวบสวยกริบนะฮะ400,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ ปี 2020 นะ ดอกเบี้ย 1% ตลอดสัญญา โอ้โหสำหรับลูกค้าประวัติผ่อนดีนะ และที่สำคัญ คันนี้ด้วย Eco Car Suzuki Swift นะครับ สวยมาก จัดได้สูงสุด 48 งวด นี่ต้องบอกว่าโคตรคุ้มใครที่ต้องการความคุ้มค่าในการออกรถนะครับ ดอกเบี้ย 1% ตลอดสัญญาตอนนี้คือคำตอบของทุกคน เอ๊ะน่าจะถูกกว่าป้ายแดงอีกนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่คนที่ชอบเปรียบเทียบนะครับ แต่วันนี้ผมจะบอกอย่างนี้ว่าเราไม่ได้มีแค่ 3 คันนะฮะ ใครสนใจนะครับ ไปดูใต้คอมเมนต์นะครับ เราแปะรถออกไปนะฮะ คันที่เข้าร่วมโปรโมชั่นดอกเบี้ย 1% ตลอดสัญญาของเราเนี่ย จะอยู่ใต้คอมเมนต์นะ รีบเข้าไปดู ที่สำคัญช้าอดนะครับ เพราะว่ามีจำนวนจำกัด หลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว รีบกดคอมเมนต์ไปดูด่วนๆเลยนะครับ ไปทุกคน บ๊ายบาย